สำนักงานประปาสาขาสมุทรปราการให้ความสำคัญกับการพัฒนาการให้บริการ โดยส่งเสริมให้พนักงานคิดค้นและพัฒนานวัตกรรม หรือออกแบบการให้บริการใหม่ๆ โดยนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ เพื่อลดภาระเจ้าหน้าที่ ประชาชน และองค์กร มีการสนับสนุนให้พนักงานเข้าร่วมกิจกรรม หรือโครงการจัดการความรู้ขององค์กร เป็นประจำทุกปี เพื่อพัฒนาให้เกิดการจัดการความรู้ทั้งส่วนบุคคล และทีมงาน เป็นแนวทางสร้างมูลค่าเพิ่มต่อองค์กร และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ให้ได้รับประโยชน์จากองค์ความรู้ ทำให้หน่วยงานมีผลงานการจัดการความรู้ ด้านนวัตกรรม และพัฒนากระบวนงาน ที่เกิดจากการริเริ่มของพนักงานสาขาสมุทรปราการจำนวน สิบเจ็ด ผลงาน ภายในระยะเวลา สิบสี่ ปี โดยมีผลงานที่ได้รับรางวัล ระดับสายงาน และระดับองค์กรจำนวนมากกว่า ห้า ผลงาน เพื่อยกระดับการให้บริการที่ตอบสนองปัญหาความต้องการของประชาชนอย่างมีคุณภาพ สำนักงานประปาสาขาสมุทรปราการได้ออกแบบแนวทางใหม่ๆ ในการให้งานบริการได้แก่ หนึ่ง ริเริ่มพัฒนาระบบติดตามสถานะคำร้องติดตั้งประปาผ่าน คิว อาร์ Code เพื่อแก้ไขปัญหาความไม่สะดวกในการติดตามสถานะงานติดตั้งประปา ซึ่งถอดบทเรียนจากการศึกษาพฤติกรรมของลูกค้าที่โทรศัพท์เข้ามาสอบถามสถานะงาน โดยต้องการทราบเวลาที่แน่นอนในการเข้าดำเนินการ แต่กระบวนงานติดตั้งประปามีส่วนงานที่เกี่ยวข้องหลายส่วน ทำให้การติดตามและจัดลำดับงานไม่เป็นไปตามความต้องการของลูกค้า ระบบติดตามสถานะคำร้องติดตั้งประปาจึงเป็นบริการที่ให้ความสะดวกแก่ลูกค้า สามารถติดตามสถานะงานได้ด้วยตนเอง โดยขณะที่ลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ระบบจะส่งการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ Notify ใน ไลน์ กลุ่ม ที่มีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด เพื่อรับทราบสถานะงานปัจจุบัน รับทราบการติดตามงานของลูกค้า หากพิจารณาและพบว่าจำเป็นต้องให้ข้อมูลแก่ลูกค้าเพิ่มเติม ผู้รับผิดชอบจะโทรแจ้งลูกค้าได้ทันที และเร่งดำเนินการต่อไป ระบบติดตามงานดังกล่าวได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับ สอง โครงการพัฒนากระบวนงาน ระดับสายงาน มีหน่วยงานให้ความสนใจนำไปพัฒนาต่อยอด และใช้งานในสำนักงานประปาสาขาอื่นๆ แล้วมากกว่า สาม สาขา สอง ออกแบบความต้องการใช้งานเครื่องกดบัตรคิว ตามผลวิเคราะห์ข้อมูลการใช้บริการที่สำนักงานของลูกค้า โดย Power บี ไอ ทำให้หน่วยงานมีระบบบัตรคิว ที่สามารถประมวลผลข้อมูล และแจ้งเตือนเพื่อควบคุมมาตรฐานการบริการ และพัฒนาปรับปรุงการให้บริการแบบเรียลไทม์ โดยระบบคิวจะเชื่อมโยงกับแอปพลิเคชัน เอ็ม คิว App ซึ่งสามารถเรียกดูข้อมูลผ่านโทรศัพท์มือถือ ได้แก่ รายงานจำนวนลูกค้าในแต่ละช่วงเวลา รายงานระยะเวลารอคอยเข้ารับบริการ รายงานระยะเวลาให้บริการของเจ้าหน้าที่ เพื่อนำข้อมูลมาบริหารจัดการ ด้านจัดสรรกำลังคนให้เหมาะสมกับจำนวนลูกค้า ตลอดจนการแจ้งเตือนทันที กรณีมีลูกค้ารอคิว เกินจำนวนที่หน่วยงานกำหนด หรือกรณีลูกค้าให้คะแนนการบริการต่ำกว่ามาตรฐาน เจ้าหน้าที่สามารถติดต่อกลับเพื่อชี้แจงและแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที ระบบคิวดังกล่าวมีหน่วยงานให้ความสนใจ และนำไปใช้งานในสำนักงานประปาสาขาอื่นแล้วจำนวน สี่ สาขา สาม ริเริ่มและนำร่องการปรับปรุงงานที่มีผู้ใช้บริการจำนวนมาก ให้มีขั้นตอนและระยะเวลาที่ลดลง ได้แก่ คำร้องชำระค่าธรรมเนียมระงับการใช้น้ำ หน่วยงานได้วิเคราะห์ข้อมูลการใช้บริการของลูกค้า พบว่าช่วงวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ลูกค้าที่เข้ามาติดต่อขอชำระค่าน้ำและค่าธรรมเนียมระงับการใช้น้ำหรือถูกถอดมาตรมีจำนวนมากเป็นลำดับต้นๆ ทำให้ลูกค้าแออัดอยู่ในหน่วยงาน ประกอบกับขั้นตอนการชำระค่าน้ำและค่าธรรมเนียมระงับการใช้น้ำหรือถูกถอดมาตรต้องผ่านขั้นตอนการทำคำร้องที่ส่วนบริการลูกค้าก่อน จึงจะชำระเงินค่าน้ำพร้อมค่าธรรมเนียมที่ส่วนการเงินได้ เพื่อให้การบริการลูกค้ามีความสะดวกรวดเร็ว จึงเกิดแนวคิดลดขั้นตอนจาก สอง ส่วนงานเหลือ หนึ่ง ส่วนงาน โดยให้เจ้าหน้าที่ส่วนการเงินเป็นผู้ให้บริการเบ็ดเสร็จ ผลลัพธ์จากการปรับปรุงทำให้สามารถลดระยะเวลาการรอคอยเข้ารับบริการ และลดระยะเวลาเฉลี่ยในการบริการจาก สิบสาม นาที เหลือเพียง หนึ่ง นาที ยี่สิบแปด วินาที คำร้องติดตั้งประปาใหม่ นำ Power บี ไอ เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรมของลูกค้า และปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ มาช่วยในการพัฒนาและปรับปรุงระบบงาน รับคำร้องติดตั้งประปา โดยลดขั้นตอนการให้บริการ ร่วมกับการพัฒนาทักษะเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการ หรือ Upskill จนสามารถให้บริการแทนกันได้ข้ามส่วนงาน ในกรณีที่ลูกค้ารอรับบริการหนาแน่นที่อีกส่วนงานหนึ่ง ทำให้ลูกค้าได้รับบริการที่สะดวกรวดเร็ว ลดความแออัดในสถานที่บริการ การปรับปรุงงานของสองระบบงานนี้ได้รับการอนุมัติให้ขยายผลและนำไปใช้งาน ณ สำนักงานประปาสาขาทุกสาขา นอกจากนี้ยังได้นำนวัตกรรมองค์กรมาปรับใช้เพิ่มเติม ได้แก่ นวัตกรรมอ่างอนามัย ป้องกันสิ่งปนเปื้อนเข้าสู่ระบบท่อประปาระหว่างการซ่อมท่อ เพื่อลดข้อร้องเรียนด้านน้ำขุ่น นวัตกรรมกล้องอัจฉริยะ ซี ไอ เอ ควบคุมงานก่อสร้างวางท่อประปา ให้เป็นไปตามมาตรฐานของการประปานครหลวง และลดการแก้ปัญหาข้อร้องเรียนเรื่องงานวางท่อ นวัตกรรม Pressure Booster Pump เพิ่มแรงดันน้ำในพื้นที่ที่น้ำไหลอ่อน และช่วยในการสำรวจหาท่อรั่ว ทำให้สามารถลดปริมาณน้ำสูญเสียขององค์กรได้ สำนักงานประปาสาขาสมุทรปราการ การประปานครหลวง